บันทึกสุขภาพ ทุกๆคนควรจะมีใบบันทึกประวัติสุขภาพของตนเอง โดยที่ ผู้ปกครองอาจทำไว้ให้ตั้งแต่ยังเป็นเด็ก เรื่องต่างๆที่ควรบันทึกลงไปได้แก่ ประวัติการเจ็บป่วยตั้งแต่เด็ก ซึ่งจะมีประโยชน์ในการวินิจฉัยโรคในอนาคต ที่สำคัญคืออาจช่วยป้องกันการแพ้ยาได้ หากคุณเคยทราบว่าตัวคุณเคยแพ้ยาชนิดใดมาก่อน เริ่มสร้างระบบ 1. อาจทำบัตรบันทึกสุขภาพของสมาชิกแต่ละคนในครอบครัว โดยใช้สีต่างๆกันไป 2. สร้างดัชนีโดยใช้สีที่เหมาะสม อาจเป็นสีที่ตรงกับสีบัตรสุขภาพของแต่ละคนก็ได้ 3. อาจเก็บข้อมูลต่างๆเหล่านี้ไว้ในคอมพิวเตอร์ก็ได้ แต่ทางที่ดีควรจะพิมพ์ข้อมูลเหล่านี้มาเก็บไว้ด้วย เพื่อป้องกันกรณีที่เครื่องคอมพิวเตอร์เกิดเสียหายขึ้นมา 4. รายละเอียดหลักๆของแต่ละบุคคลที่ต้องบันทึก ลงไปมีดังนี้ บันทึกประวัติทางการแพทย์ 5. สำหรับผู้ใหญ่หากมีการเก็บบันทึกประวัติที่ดีจะช่วยได้มากในการวินิจฉัย อาการและการทำการรักษา 6. ในเด็ก ให้จดบันทึกรายละเอียดสำคัญ เช่น การรับภูมิคุ้มกัน และการเจ็บป่วยครั้งสำคัญ เช่น การออกหัด การไปมีสุขวิสัย เพื่อให้ทราบได้ว่าเด็กเคยเป็นโรคอะไรมาบ้าง หรือได้รับภูมิคุ้มกันอะไรมาบ้าง แต่รายละเอียดปลีกย่อยก็ไม่ต้องบันทึกลงไปทั้งหมด เช่น การตรวจสุขภาพธรรมดา การเป็นหวัดเล็กน้อย สวัสดีครับ